สวัสดีเด้อเพื่อนเพื่อนทุกคน ฉันวิ่งไล่สไตล์นักวิ่งห้วยแถลงนั่นเดวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมามอไซค์กันนี่ เพื่อนบ้าน ขับมาจอดแต่เช้าเลย เวฟอาร์ 125มาเดี๋ยวมาลุยกันเดไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแหละ อาการที่เพื่อนบ้านเอามาให้ช่วยดูนี่บอกว่าวิ่งแล้วหน้ามันส่ายเป็นงูเลยว่างั้นก็เลยไม่กล้าใช่ ไม่ว่าจะวิ่งเร็ววิ่งช้าส่าย มาดูกันที่เป็นอะไร สังเกตดูก่อนที่ นี่เด้ สนิมแดงๆเนี่ย แสดงว่ามันต้องมีอะไรแตก หรืออะไรพัง ปกติมันจะไม่มีสนิมไหลออกมาขนาดนี้เด้อนี่ก่อนจะลื้อก็ต้องดูงี้แหละ วิเคราะห์ก่อน เพราะตรงนี้มันไม่น่าจะมีสนิมอะไรนอกจากลูกปืน ลูกปืนซ้ายขวาอาจจะแตก โยกดูก่อนเด้อ ก่อนจะลื้อเนี่ย เนี่ยเห็นไหมล่ะ กุกกักกุกกักเนี่ย เนี่ย หลวมเลยซีนเซินหมุนได้พร้อมเนี่ย กันขี้ฝุ่นกันน้ำเนี่ย อย่างนี้มันไม่สายยี่ทนยังไงไหวหรอ ลูกปืนแตก เปลี่ยนเลย เปลี่ยนสองข้าง พร้อมกันไปเลยทีเดียวเนี่ย แบบนี้วิ่งไม่ออกดาเด้อเนี่ย วิ่งบางทีมันก็เบียดซ้ายเบียดขวาเนี่ยทำให้เปลืองผ้าเบรกดาแบบเนี่ย กินน้ำมันดาโอ้หลายอย่าง การต่อเนื่องของมัน อย่างนี้จะว่าแต่วิ่งเป็นร้อยอย่างที่เพื่อนบ้านบอกเลย วิ่งแค่10นี่ก็ อันตรายแล้ว เผื่อมันไม่หมุนมันล็อกปั๊บนี่ก็ ตีเรื่องกาม้วนต้วนนั่นเด้14นี่ จับมาข้างนี่14 17นี่ ถอดเลย นี่17นี่จีแหวนข้างหรือจีบล็อกอะไรก็แล้วแต่เถอะ ที่สะดวกว่างั้นเถอะที่ถ้ามีเนี่ย17หมุน14จับไว้ไง14จับไว้17หมุนโต๊ะโปะ ออกละ ดึงฟากวางจวกดึงล้อเลย เนี่ยดึงออกมาไงดึงมาตรงนี้แหละ ซีนเซิน แตกเละเบิดเลย โอ้ยนี่นะ แตกเละแล้วไม่ยากง่ายๆอย่างเงี้ย ทำเองก็ได้เด้อเนี่ยเดี๋ยวดูขั้นตอนแล้วกันพื้นฐานหรอกแบบนี้ลองเอางี้เด้อเพื่อนเอ้ยนี่ ไม้ลองนี่ก่อนเนี่ยไม้ลองวาง ตีมันลุดลงไปเลย อันนี้ก็ ดึงออกเลยปอกลองเนี่ย ปอกนี่สำคัญเหมือนกันเด้อไม่ใส่ไม่ได้เด้อเนี่ยปอกเนี่ย เก็บไว้เดี๋ยวเวลานั้นค่อยใส่ แบบนี้เปลี่ยนสองข้างเลย ไม่ต้องเสียดายหรอกมันไม่ได้แพงมากมายนี่เคยควงทู่ๆนี่ ส่งเข้าไปเลย นะ เป๊ะ รุดแล้วเนี่ย ฝั่งหนึ่งโอ้ยนี่ก็เรียบร้อยคือกัน เปลี่ยนซ้ายขวา สองลูกสองตับ ตีเลย วิธีการก็อย่างนี้แหละ รุดเลย เนี่ยรุดเลย ปอก ออกเลยเด้อเนี่ยฝั่งนี้แตกเกลี้ยงตับเลยเห็นไหมล่ะรุดเบิดอันนี้ยังพอเหลือ เดี๋ยวเปลี่ยนเนี่ย แล้วก็ซีนเนี่ย แข็งปกเลยไอ้ทำหน้าที่กันขี้โคลนกันน้ำกันฝุ่นอะไรก็แล้วแต่ กันเจ้านี่ไม่ได้เด้อนี่ กันได้เฉพาะ น้ำฝุ่นโคลนเข้า ล่อว่างั้นเถอะ เดี๋ยวจะว่ากันได้ทุกอย่างเดี๋ยวเอากันเจ้านี่ไม่ได้เด้อ เดี๋ยวดูเบอร์ลูกปืนนั่นเด้ ว่ามันเบอร์อะไร เพื่อนบางคนอาจจะไม่รู้ว่าซื้อนี่จะซื้อยังไง แต่ถ้าบางคนรู้แล้วก็อย่าว่ากันเด้ออันนี้สำหรับ เพื่อนที่ยังไม่รู้ว่าจะดูเบอร์ลูกปืนยังไง เอามาดูกันเด้อมันเบอร์อะไร เบอร์ก็ตัวมันนี่เขียนว่า6301สีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย เวลาไปซื้อก็บอกเขา นี่แหละดูอย่างนี้แหละ เดี๋ยวไปหาของก่อน นี่ได้มาแล้วเนี่ย ซีลกันขี้ฝุ่นดาเนี่ยเวลาไปซื้อเนี่ย ไปซื้อก็ร้านขายอะไรมอเตอร์ไซค์อย่าไปซื้อก็ร้านขายผัดไทยปากซอยด้วยล่ะ โดนเส้นผัดไทยฟาดหน้ากลับมาเด้อเพื่อนเด้อ นี่ของใหม่ได้มาแล้วเนี่ย6301ถ้าเบอร์ตรงกันเนี่ยไม่ต้องเทียบดอกเบอร์ตรงกันมันใช้ได้อยู่แล้ว ก่อนที่ใส่กันนี่ เช็ดเลยเช็ดทำความสะอาดในเบ้ามันนี่ เบ้ารองรับลูกปืนเนี่ย สองข้างเลยเด้อ ใส่วางไปไง ใส่ด้านไหนก่อนก็ได้ ข้างซ้ายก่อนขวาก่อนก็ได้เนี่ย เข้าไปเลย เนี่ย ยันพอดีเลย อย่าลืมบูท กันกลางใส่เข้าไป ลูกปืนเนี่ย ใส่เลย นี่คือการนี่ใส่เงี้ย เล็กนี่กลมๆเนี่ย เข้าเบาๆก่อน นะ ทีนี้เด้อ อีกที เรียบร้อย ใส่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เห็นไหมล่ะใส่เรียบร้อยแล้ว ลื่นปึ๊ด นี่ก็ใส่ ต้อยจระบีนิดหนึ่งเด้อนี่ต้อยจระบีนี่ตวด จวดไปเนี่ย ใส่เข้าไปเนี่ย อันนี้ใส่ไม่ยากหรอกนี่กดเข้าไปเลย กดเข้าไปเนี่ย พอเรียบร้อยเช็ดจุดๆใส่เลยที่นี่มา นี่เด้อเหล็กงัดยางนี่ งัดยางนี่งัดผ้าเบรกให้มันอ้าออกก่อน มันจะใส่ง่ายเด้ นี่ เห็นไหมล่ะวงหนึ่งเนี่ยอย่าลืมใส่เนี่ยใส่เข้าไปเนี่ย ใส่เงี้ยไอ้ตัวเนี่ย ใส่ไปเนี่ยมันมีบ่าตัวนี้ไม่ใส่ไม่ได้เด้อเนี่ย ไม้ไม่ขึ้นอันนี้ไว้สำหรับเคลียร์เกี่ยวกับไม้ให้ไม้ขึ้นเนี่ย ใส่เข้าไปอย่างนี้แหละเนี่ย มับใส่ไปเลยไอ้นี่ลืมไม่ได้เหมือนกัน ทำหน้าที่เคลียร์ให้ไม้วิ่ง ใส่เข้าไป ว่ามันโยกเยกโยกเยกกุกกักกุกกักไหมหลังจากที่ทำกันไปแล้วนี่ มันได้ผลจริงไหมหรอ ใส่เข้าไปงี้แหละ ค่อยๆเคาะเอาเด้อ เพื่อนเด้อข้ามข้อเนี่ยกระแทกเอา อย่าไปใช้ตีด้วยนะตีอย่างเงี้ยหัวน็อตจะเยิน ขันที่หลังมันขันยากใส่เลยนี่ ใส่แล้วก็น็อตใส่ไป17นี่เหมือนเดิม14 17แน่นเต็มที่เด้อ อ้าวแน่นเต็มที่แล้วเปลี่ยนลูกปืนไปแล้วเนี่ย สองข้างก็จะมาดูเดี๋ยวว่ามันโยกคอนไหมเราหลัง จากที่เปลี่ยนไปแล้ว โยกดูที่ ดูดิเนี่ย ไม่มีโยกไม่มีคอเลยแน่นปึ๊กเลย เรียบร้อยเนาะวันนี้ นี่ รถวิ่งเรื่อยวิ่ง มีเสียงดังข้างหน้าวิ่งสายเป็นงูก็นี่ดูเอาเด้อเพื่อนเอ้ยถ้าของเพื่อนๆมีอาการงี้ก็ดูเอาก่อน อย่างเงี้ย วิ่งไม่สายแน่นอน 100% อย่าลืมกำเบรกย่ำให้เขาด่า เดี๋ยววิ่งวิ่งไปกำเบรกจะไม่มีเบรกย่ำก่อนย่ำเบรก เนี่ยกำปล่อยกำปล่อย กำปล่อยกำปล่อย ย่ำเบรกเขาด่าที่เรางัดผ่าเบรกถอยหลัง โอเคเรียบร้อยสรุปปัญหากันเนาะเพื่อนเนาะวันนี้ รถวิ่งสาย วิ่งเรื่อยเหมือนงูเนี่ยสรุปปัญหาก็คือลูกปืนมันแตก ข้างขวานี่แตกเบิดเลย ข้างซ้ายยังพออยู่ นี่เลยคือสาเหตุมัน ที่มันวิ่งสาย เปลี่ยนออก แล้ว ก็ แน่นปึกเรียบร้อยดี อย่างนี้ไม่ต้องวิ่งลองดอกอันนี้ไม่สายแน่นอนแบบนี้ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมก็ขอให้อย่าเจ็บอย่าจนโชคดีมีเงินใช้ทั่วหน้าทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ มีความรู้ มาแบ่งปันมาแชร์กันไปนั่นเด้ สำหรับวันนี้ ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ